ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำทุกท่านเกี่ยวกับเรื่อง ทำบุญแบบนี้ชีวิตรุ่งโรจน์ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบปรับตัวเองด่วน อย่าชะล่าใจ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่คุณต้องทำความเข้าใจ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือคนที่มีเส้นกากบาท มีคนบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จริงหรือ นอกจากจะมีซิกเซนส์หรือสัมผัสที่หกแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีอะไรที่เป็นพิเศษอีกบ้าง และลองคิดย้อนกลับไปในอดีตว่า คุณเคยมีเรื่องราวใดบ้าง ที่บ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก คุณเคยมีลางสังหรณ์เรื่องใดที่มันเคยมาเตือนและเกิดขึ้นจริงบ้าง บางคนมีเซนส์ที่เตือนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า บางคนมีเซนส์ระลึกถึงเรื่องราวในอดีตชาติได้ บางคนมีเรื่องเนื้อคู่ เช่น หากช่วงใดมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ ก็มักจะฝันเห็นงูบ้าง หรือมีลางสังหรณ์อื่นๆ มาเตือนบ้าง แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์สัมผัสที่หกที่แตกต่างกันออกไป สิ่งนี้นั้นนับว่าเป็นความพิเศษที่สวรรค์ให้มา แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเคยมีเซนส์อะไรบ้าง มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ และนอกเหนือจากความลี้ลับ และเรื่องราวลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วนะคะ คนกากบาทกลางฝ่ามือนั้นยังมีความพิเศษในเรื่องวาจาสิทธิ์ด้วย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเทวดาคุ้มครองจริงหรือไม่ ลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เราเผชิญชะตากรรมเหมือนกับว่ารุนแรงมาก เราก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง แม้ว่ามันจะกระท่อนกระแท่น เทวดาท่านไม่เคยปล่อยให้เราตาย ท่านจะคอยเฝ้ามอง หากตัวคุณเป็นคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณลองสังเกตตัวเองว่าชีวิตของคุณนั้นโดนทดสอบหนักหนาสาหัส จริงไหม บางคนอาจเกิดเป็นลูกคนรวย ชีวิตเหมือนจะดีมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมีเวลาที่ชีวิตมันดิ่งลงอย่างสุดๆ บางคนถึงขนาดที่ว่าแทบจะไม่มีกินเลย ชีวิตโดนโกง โดนหักหลัง โดนทรยศ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หวังดีกับใครก็มักจะโดนหักหลัง ยื่นมือเข้าไปช่วยใครด้วยจิตที่บริสุทธิ์ แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าความดี แถมตลบหลังเราทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอีก ทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เหมือนคนที่มีสองร่าง อยู่ในร่างเดียว บางครั้งจะดูเป็นคนที่อ่อนโยน แต่บางครั้งก็จะดูเป็นคนที่ห้าวหาญ ชีวิตก็จะมีขึ้นมีลง ไม่ค่อยจะเป็นชีวิตที่ราบเรียบ เวลาขึ้นก็ขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัว เวลาลงก็ลงแบบน่าใจหาย นี่คือบทพิสูจน์ที่รุนแรง ที่สวรรค์ส่งโจทย์มาให้เราพิสูจน์ตัวเอง มาพิสูจน์ ความแกร่ง มาพิสูจน์ ความอดทนของเรา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก แล้วก็สนใจในเรื่องของพลังจิต เรื่องของปรัชญา เรื่องของศาสนา เรื่องของพลังลี้ลับ พลังที่มองไม่เห็น และบางคนนั้นสามารถที่จะสื่อสารกับจิตวิญญาณ บางครั้งแม้จะอยู่คนเดียว แต่เรากลับมีความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ๆตัวเรา อยู่ใกล้ๆกับเรา มองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ แต่บางครั้ง กลิ่นบุหรี่ บางครั้ง ได้กลิ่นควันธูป บางครั้ง ได้กลิ่นน้ำหมาก บางครั้ง ได้กลิ่นน้ำหอม บางครั้งบางคราว เรา อาจจะเคยเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยได้ไปเลย แต่ในความรู้สึกของเรานั้น เรากลับมีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับสถานที่นี้มาก มันเหมือนกับว่าเราได้เคยมาแล้ว ตรงนี้เราเคยมาแล้ว เราเคยเห็นแล้ว เราคุ้นตามาก เราเคยมาเยือนแล้ว มั่นใจถึงขนาดนั้น แต่ในความเป็นจริงนั้น ชาตินี้ทั้งชาติ เราก็ยังไม่เคยไปเลย ความรู้สึกมันคุ้นเคยมาจากอดีตชาติ เป็นเพราะจิตของเรานั้นมันสัมผัสถึงอดีตชาติได้ ความผูกพันกับสถานที่ที่นั่นๆ กับสิ่งนั้นๆ มาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาตามบัญชาสวรรค์ เพื่อให้มาฟันฝ่า เพื่อให้มาทดสอบ เพื่อให้มาเก่ากิเลส และให้เรามาสร้างบุญบารมี เราจึงเจอบททดสอบมากมายกว่าคนอื่น เทวดาท่านก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราเกินไป ยามใดที่เราขัดสน หมดหนทางสุดๆ เทวดาท่านก็จะยื่นมือช่วยเรา อยู่ๆ ก็มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มาค้ำ มาช่วย เพื่อให้เรานั้นผ่านไปได้ มันเป็นอยู่อย่างนี้ร่ำไป จนจิตใจของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เข้าใจในสัจธรรม ชินชาในสิ่งที่เป็นไป แล้วก็เริ่มที่อยากจะรู้ อยากเรียนรู้ถึงสัจธรรมชีวิต บางคนถึงขั้นจะออกบวช ออกบวชไปเลย สละความสุข ความร่ำรวย ทิ้งสมบัติพัสถาน เดินหน้ามุ่งสู่พระธรรม มุ่งสู่นิพพานไปเลยก็มี ทุกคนเกิดมานั้นต่างก็มีหน้าที่ แต่หน้าที่ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หนักหน่อย สาหัสหน่อย หนักกว่าคนอื่นมาก ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งนะคะ เรื่องของโชคชะตา มีเรื่องของบุญกรรม เวรกรรม กำหนดมาแล้วทั้งนั้น ลิขิตฟ้านั้นมีอยู่แล้ว ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีอายุยืน จะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่แก้ปัญหาเก่ง เป็นผู้ที่เข้าใจโลก เข้าใจโชคชะตา สามารถที่จะปรับจิต ปรับชีวิต ให้อยู่กับอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ได้แบบสงบ และทนทานในทุกสภาวะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ทั้งหมดทั้งสิ้น หากใครที่กำลังท้ออยู่ คุณต้องฟัง ฟังเรื่องนี้ให้จบ หากใครที่ผ่านการทดสอบจากสวรรค์แล้ว คุณได้ผ่านเกณฑ์นั้นแล้ว ในปีนี้คุณจะได้พบกับโอกาส ได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตคุณไปในทางที่ดี เป็นเวลาที่พลังงานดีๆของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะกลับมาสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง คุณจะมีโชคลาภอย่างฟุกๆ อย่างที่ไม่เคยคาดว่า จะได้ อย่าถามว่าฟลุกแบบไหน เพราะมันเป็นความฟลุกแบบไม่มีใครคาดคิดได้นั่นเองค่ะ จึงตอบไม่ได้ว่าโชคลาภของคุณจะมาแบบไหน และจะมามากน้อยเท่าใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่คุณทำมา หากคุณทำบุญมามาก เรื่องราวของโชคลาภมันก็จะเป็นไปตามบุญวาสนาของคุณ หากคุณทำบุญไว้น้อย โอกาสที่คุณจะมีโชคลาภก็น้อยตามมา เมื่อคุณได้พิสูจน์ให้สวรรค์เห็นแล้วว่า คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับ ดังนั้นในปีนี้เรียกว่าสวรรค์เปิดเพื่อให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ประสบความสุข ได้ประสบความสำเร็จ ใครที่ป่วยออดๆแอดแอด หากคุณปฏิบัติ หากคุณทำดี หากคุณทำทาน และหากคุณทำสมาธิ หากคุณถือศีล ซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นการสร้างบุญบารมี ถ้าคุณทำถึงแล้ว แม้ว่าคุณจะติดติดขัดขัดในช่วงต้นปี ชีวิตคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาอย่างมาก จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สุขภาพคุณจะดีขึ้น ชีวิตคุณจะดีขึ้น การงานคุณจะดีขึ้น การเงินคุณจะดีขึ้น ความรักคุณจะดีขึ้น ครอบครัวคุณก็จะดีขึ้น ดีขึ้นมากแค่ไหน ดีขึ้นมากอย่างไร คุณต้องกลับมาถามตัวเองว่า คุณสร้างบารมีมากแค่ไหน คุณชดใช้กรรมอย่างไร และที่สำคัญ คุณได้ทำบุญแล้วคุณได้ทำบาปร่วมกันไปหรือเปล่า หากว่าคุณทำบุญ แต่คุณละเว้นการทำบาป คุณจะได้รับผลบุญนั้นอย่างเต็มที่ แต่ถ้าคุณทำบุญแล้ว คุณก็ยังทำบาปไล่ตามกันไป โอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนั้น เหมือนจะดูว่าเหมือนมีทางเป็นไปได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน หากคุณคิดว่าคุณได้ทำบุญ คุณได้ทำทาน คุณได้ถือวิปัสสนา ทำดีอยู่แล้ว แต่ศีลห้าของคุณนั้นไม่ถึงพร้อม คุณยังทำประพฤติไม่ดี ในขณะเดียวกัน คุณก็ทำบุญไปด้วย คุณคิดได้อย่างไรว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ในเมื่อกรรมชั่วก็ยังวิ่งไล่ตามคุณ ดังนั้นขอให้คุณทุกท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มองให้ออกว่า การที่ชีวิตจะดีขึ้นนั้น อันดับแรกแล้ว คือการหยุดกรรมชั่ว หยุดคิดไม่ดี หยุดทำไม่ดี หยุดพูดจาไม่ดี แล้วก็มาสร้างสรรค์ทำแต่สิ่งที่ดีๆ ความที่ไม่ดี กรรมที่ไม่ดีของเราจะถูกชดใช้จนขาวสะอาด เราก็ตั้งกองบุญ เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เสริมกุศล ทำบุญบารมี สร้างกองบุญไว้ให้ตัวเอง ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็บอกตัวเองว่าเราจะปรับปรุง เราจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตให้ดีขึ้น ให้ได้ เริ่มต้นเลย ได้ยินคลิปนี้ ได้ฟังเรื่องนี้ตอนไหน ขอให้คุณตั้งใจว่า คุณจะเริ่มที่จะพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองนั้นดีขึ้น จงรักตัวเอง รักตัวเองให้เป็น ถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุข คุณจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น หากคุณรักคนอื่น คุณต้องรักตัวเองก่อน เมื่อคุณดีขึ้นแล้ว คุณจะสามารถที่จะเผื่อแผ่ใครก็ได้ ขอให้คุณรักตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ถึงพร้อม อุปสรรคและปัญหาทั้งหลาย แม้จะเข้ามา เราเชื่อว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่มีจิตใจห้าวหาญ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เชื่อว่าคุณจะไม่ไหว คุณจะเข้มแข็ง คุณจะมั่นคง พลังแห่งบุญบารมีและความดีที่คุณสะสมมานาน จะส่งคุณฟันฝ่าทุกปัญหาไปได้ และเมื่อฟันฝ่าไปได้แล้ว โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จ งาน เงิน สุขภาพ ความรัก จะเข้ามาโถมมาหาคุณอย่างที่คุณไม่ได้คาดฝัน ดวงคุณกำลังเปิด คุณต้องทำตัวให้ผ่านด่านสวรรค์ให้ได้ ถ้าบุญบารมีของคุณนั้นพร้อมอยู่แล้ว ชีวิตคุณก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่สิ่งที่ดีงาม มีแต่ความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณอดทน ฟันฝ่า ฝ่าด่านสวรรค์ให้ได้ พัฒนาจิตใจ ทักษะ จัดการงานทุกๆเรื่องราวให้พร้อม ตั้งแต่วันนี้ อย่าได้หยุด ฟันฝ่าทุกอย่าง อย่าได้ท้อ คุณเข้มแข็ง อดทน และแกร่งอยู่แล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เคยเหนื่อย ที่เคยท้อ ขอให้คุณลุก ลุกขึ้นมารักตัวเอง สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง อย่าได้ย่อท้อ อย่าได้ทดท้อ และอย่าได้ท้อถอยต่อทุกปัญหา ขอให้คุณรู้ว่าคุณคือคนเก่ง ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ได้รับฟังเรื่องนี้ ทุกคนผ่านด่านสวรรค์ และก็ไปพบกับความสุข ความสำเร็จ ทุกๆท่าน ทุกๆคน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง มีความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามา มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา มีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จ รวย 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 ทุกคน ทุกท่าน หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ